สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเศษดินที่ปลายเล็บ วันนี้จะขอนำเสนอพุทธประวัติ หรือประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนอื่นจะขอเท้าความว่าพุทธประวัตินั้นไม่ได้มีปรากฏในพระบาลี ตลอดเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบสักแห่งเดียว ที่มีมาในพระบาลีนั้นมีเพียงเป็นตอนๆ เช่นเรื่องประสูติ เรื่องครั้งยังทรงพระเยาว์ เรื่องเหตุที่ต้องออกบรรพชา เรื่องบำเพ็ญทุกขกิริยาจนได้ตรัสรู้ เรื่องตั้งแต่ตรัสรู้แล้ว โปรดพระปัญจวัคคีย์สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เรื่องพระอัครสาวก เรื่องโปรดเวไนยสัตว์ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ล้วนกระจัดกระจายอยู่ในพระไตรปิฎกหลายแห่ง ในเวลาต่อมาพระอรรถกถาจารย์ได้พยายามเก็บเรื่องในส่วนนั้นๆ มาร้อยกรองต่อกันไว้จนจบ ต่อแต่นั้นก็ยังมีผู้สนใจสืบสานข้อความ แล้วรจนาไว้เป็นภาษามคธบ้าง ภาษาอื่นบ้าง ย่อบ้าง พิสดารบ้าง กล่าวความถูกต้องกันบ้าง ผิดกันบ้าง น่าเชื่อบ้าง ไม่น่าเชื่อบ้าง ตามความนิยมในสมัยนั้นๆ ในส่วนที่จะนำเสนอในครั้งนี้เป็นพุทธประวัติที่เราชาวพุทธคุ้นเคยกันดี ซึ่งอาจจะมีอภินิหารเยอะไปบ้าง ตามที่พระอรรถกถาจารย์ได้รจนาเอาไว้ ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจท่านที่ชอบพุทธวจนะเพียงอย่างเดียว แต่ก็จะขอให้ท่านทั้งหลายฟังเพื่อความบันเทิงทางธรรม เพื่อความสุขและความอิ่มเอมทางใจ เก็บธรรมะและข้อคิดเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งไหนไม่ชอบไม่ถูกใจไม่ถูกกับจริตของท่าน ก็ขอให้ท่านหยิบมันทิ้งไป แต่ถ้าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ท่านฟังแล้วรู้สึกดี เมื่อพิจารณาแล้วเห็นจริงตามนั้น ก็เก็บไว้และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ หลังจากที่เกริ่นมาพอสมควรก็จะขอเริ่มเรื่องพุทธประวัติ โดยยึดตามผู้ที่เรียบเรียงคือคุณสุรีมีผลกิจ และคุณวิเชียรมีผลกิจ โดยผมจะเล่านำมาปรับเป็นภาษาของผม เพื่อความลื่นไหลในการพูดมากยิ่งขึ้น เชิญติดตามรับชมและรับฟังเลยครับ ย้อนไปในสมัยที่พระโพธิสัตว์ได้ละอัตภาพจากพระเวสสันดรแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรยังดุสิตสวรรค์ มีพระนามว่าเศรษฐเกตเทพบุตร ครั้งหนึ่งเทวดาผู้คุ้มครองโลกทราบว่าล่วงไปอีกหนึ่งพันปี จะมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนี้ จึงพากันเที่ยวไปป่าวประกาศในโลกว่าอีกหนึ่งพันปีพระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้น ผู้ใดประสงค์จะพบเห็นพระพุทธเจ้า จงพากันให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา จงประกอบแต่กุศลกรรมทุกประการเทอญ หมู่เทวดาในจักรวาลทั้งสิ้นได้ยินพุทธโกลาหลนี้แล้ว ทราบว่าพระโพธิสัตว์พระนามว่าเศรษฐเกตเทพบุตรจะอุบัติขึ้นเป็นพระพุทธเจ้าในโลก จึงมาประชุมในจักรวาลเดียว พากันไปยังวิมานของเศรษฐเกตเทพบุตร และได้ประสบกับบุพนิมิตห้าประการคือ ผ้าทรงเศร้าหมอง ดอกไม้ทิพย์เหี่ยวเฉา มีเหงื่อไหลออกจากรักแร้ ผิวพรรณเศร้าหมอง แล้วทรงเบื่อหน่ายในทิพยอาสน์ เหล่าเทวดาเหล่านั้นจึงทราบกันว่า พระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญบารมีมาบริบูรณ์แล้ว จะไม่อุบัติในเทวโลกชั้นอื่นอีก แต่จะเสด็จอุบัติในมนุษย์โลก เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทวดาได้ทูลเชิญพระโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ บารมีทั้งมวลที่ท่านได้บำเพ็ญมา ตลอดสี่อสงไขยกับอีกแสนกัป ท่านได้ปรารถนาแต่พระสัพพัญญุตญาณ เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า เพื่ออนุเคราะห์โลกนี้บัดนี้เป็นการอันสมควรแล้วสำหรับท่าน ขอท่านจงไปปฏิสนธิในมนุษย์โลก เพื่อยังมนุษย์และเทวดาให้ข้ามพ้นจากโอคะ ขอให้ท่านตรัสรู้อมตะบทเถิด ในการนั้นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตอบตกลงกับเทวดาในทันที เพราะต้องพิจารณาปัญจมหาวิโลกนะ คือสิ่งที่จะต้องตรวจสอบใหญ่ก่อน ว่าสมควรแก่การตรัสรู้หรือไม่ มีห้าประการได้แก่ หนึ่ง พิจารณาการอันสมควรมนุษย์จะต้องมีอายุไม่มากเกินหนึ่งแสนปี เพราะเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องความไม่เที่ยงแก่สัตว์ทั้งหลาย ย่อมจะไม่เข้าใจในพระดำรัสนั้น เพราะอายุนั้นยืนยาวจนคิดว่าตนไม่มีทางตาย หรือถ้าอายุน้อยเกินไปคือต่ำกว่าหนึ่งร้อยปี ก็ไม่ใช่การอันสมควร เพราะในการนั้นสัตว์ทั้งหลายจะมีกิเลสหนา โอวาทที่จะทรงสั่งสอนแก่สัตว์ผู้มีกิเลสหนา ก็จะปราศจากไปเร็วพลัน เหมือนรอยไม้ที่ขีดในน้ำซึ่งในขณะนั้นมนุษย์มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยปี ซึ่งถือว่าเป็นการอันสมควร สอง พิจารณาทวีป พระโพธิสัตว์ทั้งหลายจะบังเกิดในชมพูทวีปเท่านั้น สาม พิจารณาประเทศ พระโพธิสัตว์ทรงพิจารณามัชฌิมประเทศ ณ กรุงกบิลพัสดุ์ว่าจะเป็นสถานที่บังเกิด สี่ พิจารณาตระกูล ธรรมดาพระโพธิสัตว์ทั้งหลายจะบังเกิดในตระกูลกษัตริย์ และตระกูลพราหมณ์สองตระกูลนี้เท่านั้นพระโพธิสัตว์ทรงเลือกที่จะบังเกิดในตระกูลกษัตริย์ ห้า พิจารณาพระชนนี ผู้ที่จะเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าจะต้องบำเพ็ญบารมีมาตลอดแสนกัป ศีลห้าจะต้องไม่ด่างพร้อย พระโพธิสัตว์ทรงพิจารณาว่าพระนางสิริมหามายาจะเป็นพระราชมารดา พระโพธิสัตว์เมื่อได้พิจารณามหาวิโลกนะทั้งห้าประการนี้แล้ว จึงจุติแล้วถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางมหามายาเทวี ขอกล่าวถึงทางกรุงกบิลพัสได้จัดงานนักขัตฤกษ์เดือนแปดอย่างเอิกเกริก มหาชนต่างพากันเที่ยวชมงานนั้น พระนางสิริมหามายาทรงร่วมเสด็จด้วย ครั้นถึงวันเพ็ญพระนางได้เสด็จจากพระแท่นบรรทมแต่เช้าตรู่ ทรงสละพระราชทานทรัพย์ถึงสี่แสนถวายเป็นมหาทาน ประดับพระองค์ด้วยเครื่องราชอลังการ แล้วทรงอธิษฐานองค์อุโบสถ ในราตรีนั้นพระนางสุบินว่าท้าวมหาราชทั้งสี่ได้ยกพระนางขึ้นพร้อมกับพระแท่นไสยาสน์นำไปยังป่าหิมพานต์วางพระนางลงบนพื้นมโนศิลาอันกว้างใหญ่ภายใต้ต้นสาละเหล่าพระเทวีของท้าวมหาราชทั้งสี่ต่างพากันมานำพระนางไปยังสระอโนดาตให้สงสนานเพื่อชำระล้างมลทินของมนุษย์ออกแล้วให้นุ่งห่มผ้าทิพย์ลูบไล้ด้วยของหอมและประดับประดาด้วยดอกไม้ทิพย์ ในที่ไม่ไกลจากนั้นมีภูเขาเงินอยู่ลูกหนึ่ง ภายในภูเขาเงินนั้นมีวิมานทองซึ่งเทวดาให้ตั้งพระแท่นไสยาสน์อันเป็นทิพย์ทูลเชิญให้พระนางบรรทมในวิมานทองนั้น พระโพธิสัตว์เป็นพญาช้างตัวประเสริฐสีขาวผ่องท่องเที่ยวไปในภูเขาทองลูกหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นั้นได้ลงจากภูเขาทองนั้นแล้วก็ได้ขึ้นไปยังภูเขาเงินเดินมาทางทิศเหนือใช้งวงจับดอกบัวสีขาวชูขึ้นแล้วบรรลือเสียงกึกก้องเข้าไปยังวิมานทองนั้น พญาช้างกระทำประทักษิณรอบพระแท่นไสยาสน์ของพระนางสามรอบแล้วได้เป็นเสมือนกับผ่าสีข้างเบื้องขวาเข้าสู่พระครรภ์ของพระนางมหามายาเทวี ในขณะที่พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระมารดาโลกธาตุทั้งสิ้นได้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นหวั่นไหวขึ้นพร้อมกันในทันที บุพนิมิตสามสิบสองประการได้ปรากฏขึ้นในจักรวาลทั้งหลาย จำเดิมแต่การถือปฏิสนธิของพระโพธิสัตว์เทวบุตรสี่องค์ถือพระขรรค์คอยอารักขาแก่พระโพธิสัตว์และพระมารดาเรื่องเกี่ยวกับราคะก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับพระมารดาพระวรกายของพระมารดาก็ไม่มีลำบาก พระครรภ์ของพระมารดาที่พระโพธิสัตว์สถิตอยู่เป็นเสมือนดังช่องพระเจดีย์ที่สัตว์อื่นไม่อาจพำนักพักพิงอาศัยได้ฉะนั้นเมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติได้เจ็ดวันพระมารดาของพระโพธิสัตว์จะต้องสวรรคตแล้วไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต พระนางมหามายาเทวีทรงอภิบาลพระครรภ์ครบสิบเดือนเมื่อพระครรภ์แก่เต็มที่แล้วมีพระประสงค์จะเสด็จไปยังเทวทหานครตามพระราชประเพณีที่ต้องกลับไปคลอดบุตรยังเรือนฝ่ายมารดา พระนางได้กราบทูลพระเจ้าสุทโธทนะพระราชาก็ทรงอนุญาตมีรับสั่งให้ทำถนนหนทางจากกรุงกบิลพัสจนถึงกรุงเทวทหะให้ราบเรียบตกแต่งประดับประดาด้วยธงชายธงผ้าเป็นต้น เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพระนางจึงได้เสด็จไปกรุงเทวทหะทันที ระหว่างทางได้เสด็จผ่านอุทยานชื่อว่าลุมพินี สมัยนั้นมีต้นสาละออกดอกบานสะพรั่ง เป็นที่น่ารื่นรมย์ พระนางทอดพระเนตรเห็นดังนั้น จึงมีพระราชประสงค์ที่จะแวะชม จึงได้เสด็จเข้าไปยังโคนต้นสาละอันเป็นมงคล เมื่อพระนางมีพระประสงค์จะจับกิ่งใด กิ่งนั้นก็จะโน้มลงมาให้จับจนถึงพระหัตถ์ ขณะที่พระนางยืนประทับจับกิ่งสาละนั้น ลมกัมมัชวาทก็เกิดปั่นป่วน ลำดับนั้นเหล่าข้าราชบริพารจึงกั้นพระวิสูตรแก่พระนางแล้วหลีกไป พระนางเมื่อประทับจับกิ่งสาละอยู่นั้น พระโพธิสัตว์ก็ประสูติจากพระครรภ์ของพระนาง ขณะนั้นเองท้าวมหาพรหมจากชั้นสุทธาวาสสี่พระองค์ก็ถือข่ายทองมารองรับพระโพธิสัตว์ แล้วทูลว่า ข้าแต่พระเทวี ขอพระองค์ทรงดีพระทัยเถิด พระราชบุตรผู้มีศักดาใหญ่ทรงอุบัติขึ้นแล้ว สัตว์อื่นๆเมื่อออกจากครรภ์มารดาย่อมแปดเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูลต่างๆ แต่พระโพธิสัตว์นั้นเหยียดพระหัตถ์ทั้งสองและพระบาททั้งสองยื่นออกจากพระครรภ์ของพระชนนี ประดุจพระธรรมกถึกลงจากธรรมาสน์ไม่เปรอะเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูลใดๆที่มีอยู่ในครรภ์ของพระชนนี สายธารสองสายไหลลงมาจากอากาศ โสรสสงพระสรีระของพระโพธิสัตว์และพระชนนี เพื่อสักการะแด่ทั้งสองพระองค์ ลำดับนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่รับพระโพธิสัตว์จากพระหัตถ์ของท้าวมหาพรหม พอพ้นจากพระหัตถ์ของทวยเทพ พระโพธิสัตว์ประทับยืนอยู่บนแผ่นดิน ทอดพระเนตรดูทางทิศตะวันออก จักรวาลทั้งหลายได้เป็นดุจลานอันเดียวกัน พวกเทวดาและมนุษย์ในที่นั้นต่างพากันบูชาด้วยของหอมและดอกไม้ กราบทูลว่า ข้าแต่มหาบุรุษ ผู้ที่เปรียบเสมือนกับพระองค์ในที่นี้ไม่มี พระโพธิสัตว์ทรงตรวจมองดูทิศใหญ่น้อยทั้งสิบทิศ ก็ไม่มีผู้ใดที่จะเสมอเหมือนด้วยพระองค์ จึงบ่ายพระพักตร์มุ่งสู่ทางทิศเหนือ เสด็จย่างพระบาทไปเจ็ดก้าว พระโพธิสัตว์เสด็จดำเนินไปบนพื้นดินโดยไม่มีอาภรณ์ปกปิด แต่ปรากฏแก่สายตาของมหาชน เหมือนทรงดำเนินไปในอากาศ เหมือนประดับตกแต่งพระองค์ และเหมือนมีพระชนมายุสิบหกพรรษา จากนั้นประทับยืนณก้าวที่เจ็ด ทรงบรรลือสีหนาท เปล่งอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก ในการที่พระโพธิสัตว์ประสูติณลุมพินีวัน พระเทวีมารดาพระราหุล หรือพระนางยโสธราพิมพา พระอานนท์ นายชนะ กาลุทายีอมาตย์ พญาม้ากันทกะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และขุมทรัพย์ทั้งสี่ ต่างเกิดขึ้นพร้อมกับการประสูติของพระโพธิสัตว์ เรียกการเกิดขึ้นนี้ว่าสหชาติทั้งเจ็ด ประชาชนทั้งสองพระนครได้อัญเชิญพระโพธิสัตว์กลับไปยังนครกบิลพัสดุ์ในวันนั้น หมู่ทวยเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ต่างเริงร่ายินดีว่าพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชอุบัติขึ้นแล้ว พระราชกุมารนี้จะได้ประทับณโพธิบัลลังก์แล้วจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยนั้นดาบสชื่อว่าอสิตดาบสหรือว่ากาละเทวิน ผู้ได้สมาบัติแปดเป็นผู้คุ้นเคยกับราชสกุลของพระเจ้าสุทโธทนะ ทราบข่าวจากเทวดาชั้นดาวดึงส์ว่าพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะประสูติแล้ว และก็ทราบอีกว่าพระราชโอรสพระองค์นั้นจะประทับนั่งที่โพธิมณฑลสถาน แล้วจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าประกาศพระธรรมจักร ดาบสได้เดินทางเข้าไปยังพระราชนิเวศกราบทูลว่า มหาบพิตร อาตมาภาพทราบว่าพระราชโอรสของพระองค์ประสูติแล้ว อาตมาภาพใคร่จะเห็นพระบุตรนั้น พระราชาจึงมีรับสั่งให้พาพระราชกุมารผู้ประดับตกแต่งมาแล้ว ส่งอุ้มไปเพื่อนมัสการพระดาบส แต่พระบาทของพระโพธิสัตว์กลับไปประดิษฐานอยู่บนชฎาของพระดาบส จริงอยู่บุคคลอื่นที่พระโพธิสัตว์จะพึงไหว้โดยอัตภาพนั้นย่อมไม่มี ถ้าผู้ใดไม่รู้อาจจะวางพระเศียรของพระโพธิสัตว์ลงแทบบาทมูลของพระดาบส แต่ถ้าหากทำเช่นนั้น ศีรษะของพระดาบสจะแตกออกเป็นเจ็ดเสียง พระดาบสคิดว่าเราไม่ควรจะทำตนเองให้พินาศ จึงลุกจากอาสนะประคองอัญชลีต่อพระโพธิสัตว์ พระราชาทอดพระเนตรเห็นเหตุอัศจรรย์ดังนั้น จึงทรงไหว้พระราชโอรสของพระองค์ด้วยเช่นกัน กาลเทวินดาบสเห็นพระลักษณะของพระโพธิสัตว์ ก็ทราบด้วยอนาคตังสญาณว่าพระราชโอรสนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย พระราชบุตรนี้เป็นอัจฉริยบุรุษ พระดาบสเมื่อได้พยากรณ์เสร็จแล้วก็ดีใจที่จะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นบนโลก แต่ก็ได้หวนระลึกนึกถึงตัวเอง จึงเกิดความเสียใจร้องไห้ในอาภัพของตน เพราะตนเองนั้นจะไม่มีอายุยืนยาว พออยู่จนได้ทันเห็น ได้ทันฟังอมตะธรรมจากพระองค์ เพราะว่าตนเองนั้นจะต้องตายเสียก่อน แล้วขึ้นไปบังเกิดเป็นพรหมในชั้นอรูปภพ ถึงแม้จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีกสักร้อยองค์พันองค์ อันตัวเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พบเห็น ซึ่งได้ขึ้นว่าเสื่อมจากลาภอันประเสริฐคือมรรคผลนิพพาน เป็นที่น่าเสียดายแก่เรายิ่งนัก ต่อมาบรรดาพระประยุรญาติทั้งหลายดำริว่าในวันที่ห้าพวกเราจะโสรสสงเศียรเกล้าของพระราชกุมาร เฉลิมพระนามแด่พระองค์ ดังนี้แล้วจึงฉาบทาพระราชมณเฑียรด้วยคันธชาติสี่ชนิด โปรยข้าวตอกดอกไม้ ให้หุงข้าวมธุปายาส และนิมนต์พราหมณ์ร้อยแปดผู้จบไตรเพทเข้ามาในพระราชมณเฑียร เชิญพราหมณ์เหล่านั้นมาบริโภคข้าวมธุปายาสและโภชนะอย่างดี ถวายเครื่องสักการะมากมาย แล้วให้พราหมณ์บัณฑิตแปดท่าน อันมี ท่านรามะ ท่านทัชชะ ท่านลักขณะ ท่านมันติ ท่านโพชะ ท่านสุยามะ ท่านสุทัตตะ และท่านโกณฑัญญะ เป็นผู้ตรวจดูลักษณะของพระกุมาร บรรดาพราหมณ์บัณฑิตเหล่านั้นเจ็ดท่านพยากรณ์เป็นสองนัยยะว่าผู้ประกอบด้วยลักษณะเช่นนี้ เมื่ออยู่ครองฆราวาสวิสัยจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หากผนวดจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่พราหมณ์ชื่อโกณฑัญญะซึ่งมีอายุน้อยกว่าพราหมณ์เหล่านั้นทุกคน ได้พยากรณ์เพียงนัยเดียวว่า ท่านผู้นี้ไม่มีเหตุที่จะดำรงอยู่ในฆราวาสวิสัย จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงปราศจากกิเลสเท่านั้น ครั้งนั้นพระประยุรญาติเฉลิมพระนามพระโพธิสัตว์ว่าสิทธัตถกุมาร เพราะทรงทำความสำเร็จแก่โลกทั้งปวง พระราชาสดับคำทำนายของพราหมณ์บัณฑิตเหล่านั้น ตรัสถามว่าบุตรของเราเห็นอะไรจึงจะผนวด พราหมณ์เหล่านั้นทูลว่าพระสิทธัตถกุมารจักเห็นนิมิตทั้งสี่ คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช พระราชาจึงตรัสสั่งให้อำมาตย์ทั้งหลายว่า จำเดิมแต่นี้ไป พวกท่านจงอย่าได้ให้นิมิตเหล่านั้นปรากฏในสำนักแห่งบุตรเรา เราไม่ต้องการเห็นบุตรของเราเป็นพระพุทธเจ้า เราต้องการเห็นบุตรของเราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองทวีปใหญ่ทั้งสี่ และทวีปน้อยสองพันเป็นบริวาร ห้อมล้อมด้วยเหล่าชนอันมีปริมณฑลสามสิบหกโยชน์ เมื่อพระราชาตรัสอย่างนั้นแล้ว มีรับสั่งให้วางอารักขาในทุกๆที่โดยรอบ ทั้งนี้เพื่อป้องกันมิให้เห็นนิมิตสี่ประการปรากฏเข้าสู่สายตาของพระราชกุมาร พราหมณ์เหล่านั้นเมื่อกลับถึงเรือนของตน ต่างพากันเรียกบุตรมาสั่งว่า พวกเราแก่แล้ว คงจะไม่ทันได้เห็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ฉะนั้นเมื่อพวกเจ้าทราบว่าพระราชกุมารนี้ทรงผนวด และบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พวกเจ้าพึงบวชในศาสนาของพระองค์เถิด พราหมณ์ทั้งเจ็ดคนเหล่านั้นดำรงอยู่ตราบเท่าอายุขัย ต่างก็สิ้นชีพไป ท่านโกณฑัญญพราหมณ์แต่เพียงผู้เดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอเล่าเพิ่มเติมต่อไปว่า เมื่อพระโพธิสัตว์เจริญวัย บุตรพราหมณ์เหล่านั้นได้ทราบข่าวว่าพระโพธิสัตว์ทรงผนวดแล้ว ท่านโกณฑัญญพราหมณ์จึงได้ชักชวนบุตรของพราหมณ์เหล่านั้นให้บวชตามคำสั่งของบิดา พวกเขาเหล่านั้นสามคนไม่บวช ที่เหลือสี่คนบวชตามพระโพธิสัตว์ โดยตั้งให้ท่านโกณฑัญญพราหมณ์เป็นหัวหน้า พราหมณ์ทั้งห้าคนนั้นเรียกว่าปัญจวัคคีย์ กลับมาที่ฝ่ายพระนางมหามายาเทวีพระราชมารดา หลังจากประสูติพระราชโอรสได้เจ็ดวันก็สิ้นพระชนม์ ไปอุบัติในสวรรค์ชั้นดุสิต พระนามว่ามายาเทพบุตร พระเจ้าสุทโธทนะทรงมอบพระราชโอรสให้พระนางประชาบดีโคตมีอภิบาลต่อ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามรับชมและรับฟังกันในตอนต่อไป ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง มิตรไมตรีที่แท้จริง สันติสุขที่แท้จริง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข สนับสนุนการจัดทำคลิปโดยเพจธรรมะประกัน เพราะชีวิตคือความไม่แน่นอน ประกันชีวิตจะช่วยให้ผ่านความไม่แน่นอนไปได้อย่างมั่นคง ดูแลโดยตัวแทนคุณภาพจากบริษัท เอ ไอ เอ สนใจติดต่อ